ให้ซีม
กระซีมก็กินทะเล นี่ทุกคน อือหือฉันได้เออเก็บปลาคาบุญราชิแกงปลาแห้งไงกิน <laughs> ช่วงนั้นกินแต่ปลาแห้งบุญสบายดีได้ไหมแม่สบายดีงามๆเบิ่ง
เออสบายดีสบายดีอ่ะ
เออทางอเมริกาก็เบิ่งเจ้าได้นี่ได้
บ่
อืมไผเสี่ยวเจ้าอยู่พูนะสมมุติว่าไผเสี่ยวเจ้าอยู่อเมริกาตอน
มีอยู่
ไผ
นางอุแก้
เออเสี่ยวอูแก้วแม่อูแก้วนะทุกคน อยู่หลัดได้อยู่หลัดได้
ตัวใหญ่คือกัน
เป็ดพอหลังจากที่เดือนเขาฝากมาเดือนละล้านสองล้านบุได้เด้อเออตอนนะฮะ เฮียนนำกับฝากนำเจ้าวิชิตสบายดีสบายดีเออเพิ่นเป็นอาจารย์สอนเนาะอยู่โรงเรียนมศนาแก่
ตัวนี้
นี่แหละเป็ดที่อันมันกินห้ำลายเพิ่นว่าสั่นได้ยากูก็หอนบ่ได้สูบเพิ่งเอ้ยเป็นน้ำเป็ดแบ่ฮะนะคอยฝากเงินมาให้ซื้อแบ่
แบะได้ซะแบะได้ซะ
ไปผูกมันไว้ แบ่ผูกคอตาย สบายดี pherng akoy
ครับสบายดีมื้อนี้เราสิมาตำกับปุ่นกิน
ให้กินเนาะ
ตำกับ เอื้อยนางนก
ใส่กันหน่อย
อยู่นี่
เออ
อ่ะสบายดี
โอ้ยหลานกู
<laughs> สบายดีเนาะทุกคนเนาะอ่ามื้อนี้เฮากะมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิมาตำข้าวปุ้นเนาะเออตำข้าวปุ้นอยู่เพื่อนเอาเองนี่แหละนี่เด้ เฮากะมีแขกรับเชิญเนาะ pherng akoy
<laughs> สองกู จะได้บอกได้ไหมภาษาสบายดีกล่องเบิ้งสบายดีกล่องเบิ้งสบายดี ภาษาอายุจักปีแล้ว
อายุประมาณ
อายุเท่าไรแหละ
อายุประมาณบ่ฮู้
จักปีแล้วซันเดย์
หกปีประมาณอายุหกปีใช่
จักปีแหละ หกปี
ซันเดย์นี่ประมาณสี่
เอาละทุกคนวันนี้
ให้หกปี
หลังจากที่เราได้ถ่ายคลิปเป็นเวลาสองสามมื้อ <laughs> มีแต่ไปนั่งกัน
มันบ่ได้ นั่ง
ว่านในบิลลี่กับหมอใจมาส่งหน่อยหอดเทือน
ไปนั่งยังไปนั่งยังเพราะไปนั่งยัง
ก็ได้งาม ไปนั่งรถผู้สาว
นาง
เอ้
นะทุกคน
เอา
เด้
สาวอาจารย์ทุกคน
ขวดออกด้วย เก็บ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 ไว้เก็บไว้เก็บไว้
อกหักแล้วก็เลยมา เขาสิปิดบ้านเลย
ไหนไหนกะ
สบายดีไหมตอนนี้เขามาหอดเทือนแล้วเนาะหลังจากแถวไปบ้านเซโปนเซโปนหรือว่า
น้องพี่น่ะ
ผู้แหละแถวผู้ม่วงเออโพนม่วงเอียงผู้แหละ แถวเราทึ่งเราไปห้าข้างมือนั่นแหละ ไปเบิ่งเขาบิลลี่เลยก็มอใจไปแจกเครื่องไปย้ายพอกโพมอยู่แหละทุกแห้งอะไรอยู่พูนั่นบ่แม่นทุกง่ายดอกทุกอีหลีโหลด <laughs> เขาจะกินกับบ่มีเออทุกง่ายไผว่าทุกอย่าง
ทุกยากทุกยาก
อันนี้แหละบ้านนาวังมี เบิ่งบ้านนาวังมีนี่สบาย มีแต่เด็กๆสบายดีแล้วพอสันเดย์ สบายดีจะว่าเอาในได้กินฮะ
มันกับป้าเขาเองเนาะ
เจ้า จะฝากบอกพ่อจะเบิ่งหามือได้สิออกมาว่าเบิ่ง พอล้านหน่อยสิเว้าดู มือได้จะสิออกมาว่าสิแต่วางวางศูนย์กักโตวะเนาะ
บ่เห็นบ่เป็น
อ้ายเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะกับเมีย
เห็นบ่ เห็นบ่เป็นจังซี่เนาะ
เฮาก็ลงมือตำเลยเด้อ
อะไรทุกคนจะบิดใส่มักเพชรนะโอ้ยผักกระตำเป็นคือกันเราอยากตำให้เบิ่งซื่อ
นี่ ใส่มะเขือแล้วก็ใส่แป้งนวลนะใส่ร้ายก็นวลร้ายเนาะใส่ร้ายแล้วก็คมล้นร้าย
อืม
ได้อีหยังแลหล่นก็บ่จักเลย
อ่า ผงชูรสปากกว้างแล้วนะ
<laughs> อะไรทุกคน ตากินตำหุงเลยครับก็สิปีกปีกทั้งเป็ดตาเป็ดผมนะปุ่นเป็ดพอเออหลังจากที่ไปอยู่ปักเซ่หลายเดือนหลายปีบ่ได้กินเป็ด กินแต่อยู่ในห้างปิ้งเป็ดนะทุกคนเนาะ
อันนี้ก็เฮาก็หากระตื่นแต่นอนเนาะ
หากระตื่นแต่นอน
อืม
เฮ็ดเวียกหลายโพดเมื่อคืนนี่
ดูนาง
สะเด้
ตาค้างเมื่อคืน
ใส่ยังกระบอกท่านผู้ชมตี
ใส่มะเขือโยโย
ใส่เพชรจังหน่วย
ไปนั่งพนัง
โซ่โซ่น้องหน่อยโยนโยนสากคือเทิงบุ
<laughs> บ่อย่ามันถึงหน้าผาก
ไอ้ทุกคน อันนี้ก็
สะอมเนาะ
พักกินซาอมบ่อนี่
เออ
อืมผักคะ
จ้ะ
ผักกะหล่ำเดือน
ถั่ว
ตอนนี้อยู่ที่เฮือนและอีนายซูนหยานเนาะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้ซีแขวนะเพิ่นเขี่ยวขมากลาย
ไปหยอกปะ ไปหยอกปะ จับไม้ไปหยอกปะ
ทุกคน ใช่พอได้บ่
นั่น
อยู่ได้บ่
โอ้ยไปเอาเขาผู้
ใช่พอเด้
ผู้ผู้เล่าอยู่ผู้
เอออีนายซูนเพิ่นก็เคินกล่องแล้วหนึ่งเนาะทุกคน เพิ่นแบบบ่เคยออกเออเคยออกอยู่เนาะตอนนั้นเนาะตั้งแต่เฮามาตั้งแต่เรียนปีสองพุ่นเนาะทุกคน เรียนปีสองตั้งแต่นะผู้ใดเพิ่นพาเขาไปเก็บสวนเด้เพิ่นเก็บผักคะพุ่นน่ะสิแกงปลาแห้งให้กิน ช่วงนั้นกินแต่ปลาแห้งพุ่นน่ะสบายดีเด้อแม่ๆสบายดีงามๆเบิ่ง
เออสบายดีสบายดีอ่ะ
เออทางอเมริกาก็เบิ่งเจ้าได้นี่ได้
บ่
อืมไผเสี่ยวเจ้าอยู่พูนนะสมมุติว่าไผเสี่ยวเจ้าอยู่อเมริกาตอน
มีอยู่
ไผ
นางอุแก้
เออเสี่ยวอูแก้วแม่อูแก้วนะทุกคนอยู่หลัดได้อยู่หลัดได้ บ่จักคนหลัด
เรียกผู้นี้บอกเรียกผู้นี้
เล็บเล็บ ของภาษาอังกฤษบ่แม่ ไอ้ยังเกาะเล็บพอนี่อ่ะแม่แม่เต็งว่าว่าว่าไม่
แม่น
ยังหลัดยัง
เอ้าบ่เป็นว่า
อยู่แคลิฟอร์เนีย
เออ
เดี๋ยวน้ำลายแตกเนี่ยทุกคนเจ้าเฮ็ดยังอันนี้ฮะ
พอที่ลัง
ลินเฟซบุ๊กอีกได้ป่ะ
บ่ อ่ะ บ่ได้ลินเพชรบุกอ่ะ
เจ้าก็ลินฮอตเฟซบุ๊กเลย หลัดยังเคป แคลิฟอร์เนียบ่ยังแบบนี้บ่
เออเรียกผู้นี้นี่แหละเออ
แคลิฟอร์เนีย
อืม
บ่ฮู้
มีหมูอยู่สหรัฐอีได้หมูตั้งแต่เข้าพุ่นนะตั้งแต่เพิ่นกอดคอห้องเพลงเบิกเบิกเบิกเขาไปอยู่สหรัฐจ้อย
จำนี้
เนี่ยทุกคน
ไปเปล่า
ฉันได้ว่าโอ้นั่นไม่โตฮะเอ๊ะ ปานนันยังเป็นเน็ตไอดอลหูขีนี่นี่
นั่ง อย่าอย่าเปิดเพลงอย่าเปิดเพลง
แหละทุกคนไปไปไป ตามมาคุงพี่ จะได้จะยินสบายไปจะได้จะใหญ่แสนหนึ่งเด้อ เอาไงก็ไรคนสุรินทร์อยากเบิ่งได้เขาเอาคำคมมาว่าบ่ไปสุรินทร์บ่กินสุราคือมาสุรินทร์บ่ยังก็
ก่อยให้ อย่าว่าให้
ยังประมาณนี้แหละ
เซฟว่าทาง
เออทางนี้เซฟ ไอ้เตื้อยเนาะไอ้เตื้อย
สิบยัง
เซฟ
ไอ้เตื้อยวิชิต
เซฟดังไฟ
ไอ้เตื้อยกับไอ้วิชิตเนาะเพิ่นสิคั่วเป็ดทุกคน
ขอคนขอคน
เออ ใช่จานวิชิต เออเพิ่นยังจับเป็ดทุกคนเป็ดพอเนาะหลังจากพอเลี้ยงเป็ดไปได้เด้อนี่นะขอเงินตอนนะขอตลอดมาซื้อหัวอาหารเป็ดเอาก่อนดู
ไปเบิ่งว่า คลิปลักไก่
มาพี่มาพี่ มาเบิ่งเป็ดพี่อะไรทุกคนกินยังท่าน มาพี่เป็น โอ้ยเนาะเพื่อนนี่ครับพี่แหละนี่แหละเพื่อน นี่เราจ้าวิชิตหลักเป็ดพอกันเลย เออเอาตัวใหญ่ดูนะ นี่แหละทุกคน
ตัวใหญ่อีจาน
เป็ดพอหลังจากที่เดือนเขาฝากมาเดือนละล้านสองล้านพุ่นเด้อเออตอนนะฮะ เฮียนนำกับฝากนำอาจารย์วิชิตสบายดีสบายดีเออเพิ่นเป็นอาจารย์สอนเนาะอยู่โรงเรียนมศนาแก่เนาะ
ตัวนี้ เจ้า
เฮาก็บ่ได้เฮียนนะเพิ่นดอก พอเฮาอยู่มศพะลานตอนน่ะเพิ่นไปสอนแล้วบ่ ยังเนาะเพิ่นสอนอยู่พุ่นแหละมื้อนี้เพิ่นเป็นเซฟให้ทุกคนนี่แหละบรรยากาศอยู่เพื่อนกับเป็ดจักโตเป็ดประมาณห้าสิบโตเป็ดพอเนาะบ่เป็ดบ่แม่นเป็ดข่อยได้ พอนอนอยู่เนาะ นี่แหละเป็ดที่อันมันกินห้ำลายเพิ่นว่าซั่นได้ยากูก็ฮอดบ่ได้สูบเพิ่งเอ้ยเป็นน้ำเป็ดแบ่ฮะนะข่อยฝากเงินมาให้ซื้อแบ่
แบะได้ซะแบะได้ซะ
ไปผูกมันไว้ แบ่ผูกคอตาย แบ่ของแล้วมันเสือกหิดคอมันตาย ว่าสิมาเลยสิได้กินแบ่เพิ่นว่าว่าสิซื้อไว้แหล้วเพิ่นว่าซื้อไว้ให้โตแล้วพอว่าบัดมาเพิ่นว่าโทรมา
อืม
ห้ำ แบ่ตัวตายเลยได้มันผูกคอตายเองเพิ่นว่าซั่น <laughs> เลยทุกคน
กูตัวใหญ่เลยกันวะ
เพื่อนเฮาก็สิมีหยังมีแต่เป็ดนี่แหละ
ได้คือเบาโตกระเพกกระเพกนะ
ครอบครัวเฮาก็ธรรมดาเนาะ บ่ได้มีหยัง
ละ เราเพื่อนซาน
เดี๋ยวทุกคน เอาผู้น้านางหน่อยผู้เพิ่นกำลังตำหงไปเจอกันบ่ตำหง
จะ
ใส่เนาะ
ใส่ยังไงนี่ฮะ
เขาใส่มะเผ็ดเป็นนัวเกลือน้ำตาล
ตำแซ่บๆเด้อ
ปลาแหลก
แปลก
ตำบ่แซ่บบ่ให้คืนเงินบ่ให้เงินเด้อ
โอ้ยได้เลย
ถ้าปิด
มันอาจจะกินบี้
บ่แซ่บว่าได้จนไปเฮียนเซฟมาอย่างนี้
เออเพิ่นไปเฮียนปลูกแต่งทุกคน จบแล้วล่ะว่าบัดนี้ฮะ
ยัง
ยังยังจักเดือน
ยังอีกปีหนึ่ง
โควิดนะทุกคนหากะปีหนึ่ง หากะจบปีหนึ่ง
ปีสองกำลังสิก้าวเข้าเดือนหน้าเลย
ก่าวเขาเดือนหน้าแล้วเพิ่นเป็นเชฟ
ไม่ใช่ได้นะสมได้
เชฟอยู่อัน โรงเรียนยังเทคนิคบอก
เทคนิควิชาชีพสวรรณเขต
เทคนิควิ สวรรณเขตเนาะอยู่แถวตลาดนั่นแหละตลาดใหญ่สวรรค์
ตลาดสวรรค์ไส้
เฮียนมาเฮ็ดกินเข้มก็บ่เอาแล้วโต
เข้มอยู่นี่กะ
ค่อยสิเอาโต
เข้มอยู่นี่กะ
เข้มหาว่ายังบ่ทันสุดความแม่นแล้วนะ
บ่เข้มบ่เข้ม
เออบ่เข้มเนาะทุกคน
ใส่น้ำตาล
ฉันน้ำตาลนิดนึง
ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หลายก็หวานหลาย
แม่เว้าภาษาอังกฤษดูคลิปเชียเว้าคือสะพรนี่
แคลิฟอร์เนีย
<laughs> ลืมเลยยังแม่นบ่ลัดตัวนั้นแม่นบ่
ตัดระ เขียวนี่
อ่าแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียยังลืมเฮาก็บ่ได้จักเราบ่เคยไปต่างประเทศไผสิรู้จักเนาะไผอยู่ต่างประเทศก็คอมเมนต์เบิ่งรู้จักบ่อีนายโซนนี่ <laughs> แม่แต่เอง กินตามข้าวปุ้น
เขาบอก
นี่แหละ แม่เต้งนี่แหละตัวยังประจัก นี่แหละตำข้าวปุ้นข้าวปุ้นกับบ้านข้าวปุ้นเขาบีบเองแต่เก่าเขาใส่มือบีบแล้วทุกคนอ้าวโอ้ยพาโทรมาเลยเลยอย่างนี้บอก เด็กหน่อยนะนี่ฮะ
ผู้สาว
เด็กหน่อยเด็กหน่อย
นี่เนาะ
ไหนสันได้
นี่แหละสัมภาษานี่แหละสัมซันเดย์นี่เลย ตอนแวะไทยหูว่านนี่ดิ
เออว่าสันนี่
เขาเอาเบอร์นำ
เอายังข้าวเหวี่ยงหับบ่ได้ นี่แหละทุกคนใส่เข้าไป
คือว่า
ข้าวโจร
คือว่า
ข้าวปุ้น หัวได้ไหมซันเดย์ หัวหัว โอ้โตฮะ
มัน
และทาเบิ่งตอนกินไปไปไป ว้าวหน้าตาผมเป็นตากินเลย เลยทุกคน
เพราะว่าเฮากะหาสปอนเซอร์อยู่เนาะหาสปอนเซอร์จักพี่น้อง
หาสปอนเซอร์ประแดก
บ่
หาสายเป้หาผู้บ่าวมาเป้บอ
หาสปอน แมน
เออหาผู้บ่าวมาเป้เด้อทุกคน
หา หาผู้บ่าวมาเป้สิตั้งห้าน
ตั้งห้านตั้งห้านขายขายตั้ม ประมาณเดือนหนึ่ง
เจ๊ง
รวยเอามันคือบรินว่ารวยบอ นี่แหละอืม
ผักอะไรอาซิม
เปิดประมาณสามเดือน
เบิ่งเบิ่งเป้ชิมไหม อืม
เอามือเลยได้
เฮ้ยสั่นก่อน
ได้หนังหลัง
อืม เลยเลย
สาเหตุอะไรกันกลัวอีป่า <laughs> อิสุเนีย
แม่ แม่ตึงบอกภาษาอังกฤษอยู่เฉลี่ยนี่แหละเคเบิลเนี่ย อืม
ไอซิม
กระซีมกระกินทะเล นี่ทุกคน อือฉันได้เอ้ยแต่ก็เกิดมาแต่ก็บ่เคยกินได้ แต่ว่าแต่ชัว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  อืม ว่าได้เกาะใน TikTok ก็ได้มออันกินญี่ปุ่นเลยคิมตาคิม
กูจะ คิโมตราอีอีบิลโปจิ
เอ อะไรดู
<laughs> ขี้ชั่ว <laughs> ว้าลงคืนอีกนะ
อืม
<laughs> ยาวพอ
นี่ก็จ้าคนเบิดนะกูอืม อืม
แต่บอก
อืม ตัวก็กินได้เว้ย
ลาเด้
พอโตให้แห้งจากเบิ่งโต
อืม แซ่บ
อย่าให้ได้ เด้อ
กินรถกินรถเออมาให้เรากินรถนะครับ
บ่เผ็ด อย่าให้อย่าให้
กิน กิน
อย่าให้อย่าหัว
กิน
เป็นยังไงบอกท่านผู้ชมเบิ่ง เป็นยังไงเป็นยังไงยกโป้ยกโป้ยกโป้
เกียร์สถานที่
เพชรเลย
แซมแซม ยกโป้นะครับ
ยกโป้ไหมเออ
อืม
เออพอแล้ว
<laughs>
ตอนนี้กำลังเละ มะกะทิน อันนี้มะกะทินทุกคน
นักปึด
อือหือ นางตั้มแบบอยู่เพื่อนแล้วไม่ได้ออกแดดออกตรงหน้าได้เด้อ บุเกียวเนาะหาเพชรแล้วเด้อหาหาอยากให้แล้วมันนี่เช็ดหนึ่งสองเออไพ่ให้ หมอเฮกติเก่งดีได้ อือหือเบิ่งมึง
กินกับแซ่บดูแลไอก่อน
อืม เบิ่งสินี่ก่อน
เออไข่ไปใส่บอก
นั่งไปเอามานั่ง
ไข่ค่ะ
อืม อิ่มก่อนแล้วกู ชิมก่อนเด้อ
จะจะ
ชิมก่อนชิมก่อน
เด้ คือน้ำลายไปกินนะ
ชิมก่อนชิมก่อน ชิมก่อน นะอยากทำเตะ <laughs> ชิมก่อน เราจะกิน
พอดีสื่อเลย
อ่า
อยากบ่มือก่อนน้ำลายแตกแล้วหมอนะ
มาจับตีเห็นยังมึงนะ เบิดปานนันบ่ยาแล้ว ที่มึงเด้อกูสิไปจับซอยมึงเลยลองเบิ่ง
อ่ะป้าอยากดิ มาแม่โม่วันนี้ มาอ้าว
ให้ของไข่สับ
อ่าไผ่หลักกินฮะ
ไข่แน่ในเด้ในตันเด้ ใน
ติดตามกับพูด ติดตามกับพูดเด้อ มา มาลูก แสบเด้อนางหน่อยตามสมมันเฮียนมาอยู่
เออ พอแล้วเนาะ
เออ
ปิดบ่
อืม ไอ้จุบล็อกเลยโอ้ยไม่แต่ไข่ก็กินตัวถ่ายก่อน
โอ้ ถ่ายอีกแล้ว
ตามกับพูดตามกับพูด มา เอาก่อนเอา
บัวเข้าก็มาให้กิน
โอ้เขากล้องโลดสบายแบบกินธรรมดาเลย
เอาแล้วแม่จาน
เออนั่นไม่ดิ
บ่จะเอากินนะ
เออหากินเป็ดเนาะ
อยากจ้างเนาะ
เอากินนะ
จ้าง
เอา ยื่นกินแบบนี้แหละ
กินมากเลย
บ่วงก็ไม่ได้เอามา
มือเลย
ยุบดูนะเอาเอ้ยโว้ย ไปใจไปเอาบ่วงไปให้พอเราไป
บวง บวงจ้องบวงอะไร
เออนี่ดิ
มือมือ
นี่ มาเด้อเดี๋ยวไผ่เด้อ
อีพอบ่มักเนาะบ่หวาน
มันใส่น้ำตาลอะไรบ่บ่ จ้างหน่อยเนาะจ้างบ่อืม
โอ้วัน
โอ้ใส่ฟิวเลยตัวนี้
พอแล้วตี
เออ
พอแล้วตีนี่หลายนาทีแล้วได้นี่
อยากกินแล้ว แซ่บเลยเป็น
นั่งเอาพี่หน่อยนึงนั่ง นั่งนั่งเอาพี่ เอาพี่หน่อยนึง เออเสีย เออ เออ
มันก็คักอยู่แล้วเลย
ไอ้เกอ
บอกกระบากันเลยเห็ดใส่กันโพดอันนี้ มาเถิด ว่าวในตีกินนะ
โอ้กินกันสิวะ มันกะลำ
มันกินแสบบ่บ่ได้
อืมผักผักน้ำอันนี้ก็จะน้ำผักใหญ่มึง
บ่บ่
มึงไปเก็บไปใส่เนาะ
สิเห็นสิเห็นคนไห้แล้วตะกล้องเฮาสิไห้ไห้อยาก
บ่ดอก
พอ นั่งหน่อย มึงไปเอาอยู่ใส่ผักกัน
ฮะ
บ่เป็น
อยู่ส่วนลุง
อยู่สวนฮะ
เอาละ
ถ้าเบิ่งตาเป็ดต่อแล้วจะหน่อย
เอาละ จ้าจ้าจ้า
ต่อจากตาเป็ดเนี่ยทุกคนคนกักตัวอยู่ช่วงโควิด สบายดีกล้องได้ไหมแม่ สบายดี
สบายดีสบายดี
เป็นจะได้โควิดทางหน้าติดแล้วบอก
โควิดกินจะแดกอยู่แล้ว
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะสี่ห้าปีเลย
พี่โหน่งมันนี่
อืม หมอป้าหมอป้า หมอป้าหรือหมอมถนัดแดกนี่ฮะแยกบ่ออกกันตอนนี้เนาะทุกคน
มอม มอมมอมถนัดแดกมอมถนัดแดก
มาไว้กินเป็ดนี่
พอแล้วพอแล้วตึงเข่ากล่องลายแล้วพอแล้ว
<laughs> ได้พอพอกินยังมานี่ฮะ
โย่บ่มีกินแนวกินเลยปิ้งเป็ดแล้วบ่เท่านั้นเนาะ
ปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดแล้วเพิ่นยังถามหาของกิน <laughs> เขาจะกินเพีย ว้าว
เขากำลังปิ้งเอาเป็ดอยู่ในรังนั่นแหละมาเป็น
ปิ้งเป็ดกิน บ่มีแนวกินฆ่าเป็ดฆ่าไก่ลูกเอ้ย
อืม
เป็นอาหาร
สาวผู้ชาย
โสดเด้อ
อ่าโปรโมทบ้าง
บ่บ่บ่เดี๋ยวมันเข้านะ
หน้าแดงอยู่
<laughs> ใช่
หน้าแดงเห็ดอองตอง
งามทุกคลิปหน่อยง่ายนะ
มึงก็เยื่องมึงเอง
มันแจงโผล่
มา ใจพวกกระจำ เออเอองามเลยเนาะ
มื้อนี้เฮายัง
เฮ้ยทุกคนเห็ดยังมั้ยเนี่ย
กินปิ้งเป็ด
กินหลังจากกินตำบักหุ่งกินบิ๊กเป็ดต่อ
อืม
ปีกกินแบบธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาแบบบ่ใส่ไข่
ใช้ปีกเป็ดเอาไหมสิ เนี่ยทุกคนบรรยากาศเพื่อนก็สิมีหยัง ซิวๆ เอาบ่ได้ไปนะจานและกินหอดผู้สาวแล้วถึง ปลุกใจเนี่ย
มาทำใจ
สาวแน่ ไหนก็สาวโอ้ยจังไหนก็ไปหา
เอ้ย
เอ้ยคิดฮอดอยู่จ้อย
พี่พี่เป็ด
ผู้ได้ผู้บ่ได้ประท้วงกันแล้วมัน ผู้บางคนเขาบ่ได้เนาะ
แตว แตว แตวไอ้แตวไอ้แซม
ตับหวาน
ตับอะไรนี่ตับเป็ด
หวานหวานนะ
ชุกแล้วบ่วะ ชุกแล้วบ่
ของสุนิตะได้นะ
ลองกินดู หวานอะไรได้
อือหือ
ของสุนิตะ
เออของง่ายเนาะ
ยำบ่ได้เด้
ของง่ายเพิ่นอยู่ อยู่เมืองสุรินทร์
เด้ไต
ไปสุรินทร์ชาวป้ายชาวชาวปลายปี
เศร้าห้าปี
ชาวห้าปีป้าตัวเขา แต่แต่เขายังไม่ได้เกิด
เกิดแล้วยังยังแบบเบา เออยังเนาะสห
อื ม
กำลังมานกำลังอุ้มท้องเจ้ากำลังเก่าเดือน
แตวแตวมานี่ มา
โอ้ น่าคือกันใส่คือได้อีกได้
อีแตวได้นี่อีแตวอีพยูนใต้เลยอีพยูนแสดงเอ็มวีเพลง โอ้
เป็นไข่
มีใช่อันนี้ปะเนี่ย
กำลังกำลังบ่มีอันนี้
เออบ่มีเออ
เด้เออนั่นแหละอันนี้นะ
อันนี้รุ่นใหม่เนาะ
ยามันใหม่
อย่าแตวยังมาเดาว่ามาแตว
พลิกแล้ว
อืมมาพี่กิน
เออ
ใจเย็นเฮาหากะพริกอ่ะ
อืม ปิ้งเป็ดบ่ได้ตาเพราะว่ามันคำ คำโพดมาไม่สะเด
ไปไปไป
พออยากเบิ่งตัว
บีบน้ำมาให้แม่กิน
เป็นจังได๋
เออเออไป
ไปตีกะลีเขต
นั่งลง
ล้างมือล้างมือ
บ้านดอนกอย
บอกกระชับกระชับ
ล้างมือ
คักยั่วสิ
คักบ่
ให้ว่าตอนสาวตอนแรก
บอตอนเช้า
เอาเอ
พอ้ย่างเขาเลย
ยมาโซ่พักยอกพักอยู่
เออพอย่างเขาเลยแล้วจะมา
พอคักอยู่คักอยู่ฟักอยู่ นั่งลง
แม่ตอนเที่ยงเนาะ
แต่แต่บินว่าเออตอนนี้ก็
นี่แหละทุกคน
โอ้ย
ว่าเอาเบิ่ง
ตอนแรกก็น่าจะโอ้เขาได้แล้วป่ะ
คือว่าลมผู้บ่าวคือว่าเอาแบบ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 
นั่งไงจะนั่งเอ้ยมันเห็นมันแล้วนี่
โอ้ยมันบ่เห็นดอกทรงก็อีกทีนึง
นั่งดีๆมันเห็นแต่อายคนเดียวนี่มัน
บอคอยหันบอยาก
บ่เห็นกูบ่
เอาเออป้อนหน่อยหนาแดงเลย เออ พี่ลึกแห่งเลยได้
อ๋อเฮากับอีต้น
อ่าเพียงเห็ดนะ
บอกไม่ลุงอ่อนเนี่ย
เพียงเห็ดนะ
กับปันนะ
ไปไปเบรกหน้ามาไว้ไปบีบน้ำมา
เออ คนเรือลังตาแดงไปนั่ง
เนี่ยทุกคนปีเป็ดบรรยากาศตามบ้านเฮาอยู่ร่วมกัน
หน้าแดงได้ใส่สติ เด็ด เพราะว่าช่วงนี้กับโควิดเนาะแต่เฮาก็บ่ย้านดอก
ตัวเองก็จะไปตบไปอยู่ผู้ผมใหม่
โควิดไป
เป็นห่วง
ผู้ช่องเสือไป
ใช้บ่ได้ เอ้ย มาตีนะ
มา
ตัวเองก็เห็นอยู่อีหมวย
มื่นเช็คคลิปยังมื่น
มันแน่พา
ระวังระวังปิ้งเป็ดกับ
ออกมายังให้เขา
หาอันนั้นเก่งไม่ได้เสียใจอยู่แล้วมาวะ
มื้อแรกเช็คคลิปยังมื้อแรก
เขาไปหลัก
บ่
มื่นฮะ
บ่ระวังปิ้งเป็ดกับเฮาไผแสบกว่ากัน
เจ้าท้าเบิ่งดู
บ่ ระวังปิ้งเป็ดกับข่อยไผแสบกว่ากันคอมเมนต์อยู่เด้อข่อยสิเข้าไปอ่าน
<laughs> เอาเลย ท้าไปชี้เบิ่ง
บ่แซมดอกเมนเมน
เท่าอันอันโพอัน
บ่ได้ล้าง
โอ้ยหลัง
ห้อง
ระหว่าง
ห้อง
แล้ว
ปิ้งเป็ดกับเพิ่นตัวได้แสบกว่าปิ้งเป็ดแสบหลายกว่าอะไรกว่า
ถือเบอร์แล้วก็ยังบอกเขา
เออ
เจ้ายังดังเอ็นนี่นี่
อืมกินมามา
บัเท่าอันนึงเพราะว่า
โควิดนั่งไปเอาไม้ด้วยตัว
เบอร์อัน เท่าไรหก
เราบ่ได้อยาก
อะไรเจ็ดร้อยป้าย
อืม แบงเอาเอื่อยไหม
เขายังมานั่งอยู่พี่ยังมานั่งอยู่กลุ่มตัวนี้
เอาเจ้าเจ้าก่อน
อู้อู้อู้
บอกจะพูดได้ตัวเองจะพูดได้กลุ่มจ้ะ
แล้วก็
ตัวเจ็ดร้อยป้ายตัวหก
ฝากเด้อ
อยู่ระดับต้นๆแล้ว
สมมุติว่าอิหยังวะจักสิว่าได้ลืม
เออ
โอ้ยลืม
จบคลิปซะ
บ่จบบ่จบบ่จบ
บ่จบบ่
อืมบ่จบ
บอกกับ เอฟ ซี ดีๆเบิ่งบ่เห็นกันดน
จบคำว่าทายติ
เอฟซี
เป็นจังได
อืม
สถานะตอนนี้เป็นจังได
สถานะนี้
อืม
กะ
โสดบ่
โสดบ่ว่า
โสด
โสด
โสดสั่งหมอเคยทานยังพี่
โสดเนาะเฮียนกำลังปีหนึ่งเด้เพิ่นว่าผู้สาวผู้บ่าวหลายโพดอีก
บ่ไปเฮียนเออขนาดไผอันจบมเจ็ดปีนี้เนาะอยากไปเฮียนต่อฮะไปโรงเรียนเทคนิคเด้อ
เอออย่าไปก็อย่าสู้เอ้ย
โอ้ผู้สาวผู้บ่าวหลายแต่ว่าตึกข่อยหาบ่มีผู้ชายเลย
กินลิ้นลาย
มีแต่กระเทยบ่
เออ
ลิ้นน่ะ
มีแต่ผู้หญิง
ไปเล่นน้ำน้ำผู้บ่าวตัวได้จอกกูเปรม
บ่มีผู้บ่าวอยู่สวรรค์เด้อ
อยู่พุ่นแหละ
เอาเด้อมานะเออบอสค่อยๆนะ
เอ้า
ตอนนี้ก็ยังบ่มีผู้บ่าวคือกัน
อืม
อ๋อเสียงดังกอก
ผู้บ่าวขายทานน่ะ
ใช่แจวอันนั้นดิ
ผู้บ่าวขายทานน่ะโอ้เราก็ขายทานแล้ว
บ่มีบ่
แจวอยู่ในตู้แล้วอยู่ในตู้ของ
พุ่นแหละ บัดนี้ก็สิไปขายทานนำเรา
แต่นะโสดเลย
เนาะ
จบมาเชดยังจบมาฮะ
<laughs> จบมาฮะ
อืม
จบมาคันแบบคันมีสปอนเซอร์ก็สิตั้งห้านเนาะเออกำลัง
อ่า อยากได้ผู้บ่าวอยู่บ่อยู่ใน
ฮะ
YouTube ถามเขาเบิ่งมีผู้มักอยู่บ่ว่าสิ
ถามแบบ อืมคนใน YouTube นี่มักคอยอยู่บ่
หาคนมาเลี้ยงเนี่ย หาคนมาเลี้ยงหาคนมาเลี้ยง
เอ้ย
อืมหาหาคนเลี้ยงเด้อเดี๋ยวนี้เด้อเพราะว่าช่วงนี้ช็อตนะนะโควิด
สอดโควิด
ช็อตช็อตคือไฟช็อตนี่แหละ
กันสดอีกได้
เออ
แบบนี้แหละ
อืม
กินเป็ดเลี้ยงเองก็กินเอง
อืม
พอได้เลี้ยง
แต่เฮาหลัก
โอ้จนเราคอยจะกินมาอีกแล้วเนี่ยมาคือลายแท้
แต่เนาะเฮาก็ยังมีผู้บ่าวอยู่แต่มันบ่มีคนมักเฮาแม่นยังเออ
มาถ่ายดูกูคือเสี่ยวกูยังมีผู้สาวอยู่กูมีคนหมักกู
<laughs>
กูนอนอยู่มันกระตุ้นพ่อไม่กู
ก็คืออ้ายนี่แหละอ้ายก็ยังโสดท่าเดียวนี้เบิ่งอายุจักปีแล้วยี่สิบห้าปีเลยฮะ
ทำรถเด้
โอ้ยผ่าว่าใช่ผู้สาวเนาะ
อ่า
เออ
เนี่ย
ฮ่า
เสียบแล้วทั้ง
เฮ้ยทุกคน
เป็น
อ่ะปิดคลิปใช่ละปิดคลิปไม่ได้เมื่อยเลยนะขานถ่ายเลย
ไปคลิป
อันขี้กระรายโปรยจงดิ
อ่า ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะก็
โปรโมทเจ้าของแล้วมันนี่ฮะ
อืมก็คอมเมนต์แน่บอกว่าหน้าตาหน่อยเป็นอะไรว้า
เฮ็ดเองสะอาดหลักไหลมันนะ
สิ สิมีผัวอยู่บ่อันเดียวนี้สิมีผัวหรือมีผู้บ่าวอยู่บ่อันเบิ่งหน้าตาว่าสิก็เนาะ
อยากได้ผัวอะไรได้เด้อ
เอออยากได้ผัวอะไร
เป็นผู้สาวน้อยก่อนบ่พอเอาผัว
เป็นแค่ผู้สาวหน่อยบ่แม่นเมียหน่อยบ่
<laughs> แม่นโอ้ย
เอะไรทุกคน
ก็อืมมาฮอดนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะถ้าเว้าจาบ่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ
บายบาย
คลิปหน้าพอกันไหมเนาะมื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดคลิปคลิปหยังก็อย่าแหละถ้าเฮาไปนอนคิดเบิ่งเนาะอืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ่ามาแดงทีมกู้ได้นี่บายบายเด้ซาบายบายจุ๊บจุ๊บ